<laughs> นี่ครับ บรรยากาศโคตรดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังทำการตั้งเต็นท์ตั้งแคมป์ให้มันเรียบร้อยก่อน แดดแห้ง บ่พากันมีไฟชีตจักใบเลย ข้างหน้าก็ติดภูเขาติดผา มืดๆเลยนะครับย้อนแสง แต่บอกว่าตื่นเช้ามานี่ยังงามครับพี่น้องอีหลี บรรยากาศ นี่กำลังตั้งโต๊ะเฮ็ดแนวกิน อันนี้เต็นท์ นัด นัดแฟน อันนี้ตัดเค้กครับโอ้ ไส้สดนี่แต่ไส้สดมากเลยครับ ใช่ไหม นี่อ่ะในบ่อน อ่านี่เต็นท์ผม ชิวๆง่ายๆ สบายๆ ยังสวยครับพื้นที่โล่ง private จักหน่อยครับมัน มันส่วนตัวไหมครับมันบ่ได้แบบ คนอื่นบ่ได้มาอยู่นำเราหลายแล้วก็ มีเฉพาะกลุ่มเจ้าของที่มานำกันมันสิแบบ ม่วนจักหน่อยเพราะว่ามันก็สิครึกครื้น แต่ว่าเขาก็มีกฎกติกาห้ามใช้เสียงห้าม ดื่มได้ครับแต่ว่าอย่าอย่าใช้เสียงดัง ใช้เสียงเบาๆได้ครับเพราะว่า ห้าทุ่มก็ต้องค่อยๆแล้ว แต่ว่ากินได้ฮอดแจ้งนะครับตามตามที่อ่านเบิ่งนะครับในกฎ บรรยากาศโคตรดีครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวแต่ละเต็นท์เขามีหยังเนี่ย ตอนนี้ก็ ชิลไปก่อนครับ อืม อันนี้เต็นท์ผมรถก็จอดใกล้กลางครับมัน เฮ็ดราวตากผ้าพร้อม ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสี่คัน โอ้ย โอ้บรรยากาศโคตรดีครับนี่ก็เต็นท์ผม ชิวนอนผู้เดียว ต่อเต็นท์นอนได้สองคนนะครับต่อมาผู้เดียว หลัง หลังเนื้อกินเฮา เบิ่งว่ามีหยังแหน่ หิวข้าวกันแล้วน้องๆนี่มีไก่มีกระเทียมมีลูกชิ้น มีหมูสับ มื้ออื่นเราเฮ็ดไข่กระทะให้เบิ่งครับมื้ออื่น ฮอทดอกฮอทดอกกุนชอกกุนเชียง เฟรนช์ฟรายก็มีครับ แล้วข้างไหนบุ
เป็นหยังคือต้องกุนชอกุนเชียงนำ
มันต้องเป็นกุนเชียงเด้
เป็นหยังคือต้องเป็นฟองเป็นไฟ
ฮะ
เป็นหยังคือต้องมีคำสอย
มันต้องมีคำใส่เด้ แม่นบ่น้อง
แม่นครับ
<laughs> ผู้สาวไปใส่ก่อน
บ่มีครับ
นี่โสดปะ เฮ้ยน้องผมโสดด้วยครับ
ยืนยันคำตอบครับ
นี่ยืนยันคำตอบสุดท้ายไหม นี่มาเสียดอก <laughs> ของเล่นหลายแห้งอีหลีเนี่ยเฮียนนี่ <laughs> เต้นเดียวก็กินพื้นที่แบบสองสามเมตรแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เห็นไหมโอ้ของเล่น
อย่าเบา ห้ามเบา
<laughs> เฮ้ อันนี้เต้นในบ่อน ถอดเกลือบ้างเลยแล้วข้างในมีอย่างบุญนะ
บ้านในถอดมีแต่ถอดแต่ว่าง
อ่า อ๋อโอเคโอเค เอ้ในบ่อน จอดรถข้างๆขึ้นกันชิวๆครับบอกกันว่าของก็ว่างข้างๆเห็นยังบ่ครับโสดปะครับนี่โสดปะ
บ่ครับ
นี่มาโสดแฟนไปใส่ก่อน <laughs> แฟนมาว่างดิผ่านเลย ไปมาผู้เดียวผ่านเลย เขามียังครับเต้นนี่ก็ใช้โสดด้วยกัน นี่อันนี้เต้นของเค้ก จอดรถข้างกันนั่น ตอนเขามีบริการนั้นปลั๊กไฟนะครับตอนเขาต้องหาปลั๊กพ่วงมาเอง นี่ปลั๊กไฟโยงมาจากผู้เนาะ
ถ้าไฟแช็กก็ได้
สวัสดี เต็นท์นี่ครับ เค ทู ของแท้ เบิดงบ ค่าตั้งเต็นท์รอบนี้จักบาทก็รวมๆแล้วพอหมื่นบ่
ได้มือ
น่าจะหมื่นกว่านะครับ <laughs> เบิดเป็นหมื่นครับพอของหลายสองคน คนสองครับมันมาคนเดียว เต็นท์ก็โอเคโอ้ใหญ่แห้งครับนอนได้สามคนครับ ของเขามีโต๊ะเก้าอี้
เป็นหมื่นเป็นล้านแต่ว่าล้านอยู่เทิงหัว
ของ <laughs> ข้างในก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับกว้างแห้งเบิ่งเนี่ย อ๋อมีพัดลมหน่อย ถุงนอนสองอันหมอนสองอัน นอนได้สามคนหมดครับอีดีหน้าต่างมีสองพังฟังหมดเลยเนี่ย สบายเลย ผู้ใดสนใจก็เดี๋ยวแนะนำให้ครับร้าน ผมบ่ซื้อดอก <laughs> ของเล่นหลายแห้ง ตอนนี้กำลังเฮ็ดพ็อปอยู่ อู้ <laughs> ยังเตะเต้นเขาอีก นี่ ยังมาขึ้นอาจจะสดใสงามดีอีหลี ไม่ได้โม้ ว่าแต่มันบ่มียุงดอกวะ
บ่มี
เห็นบ่แต่ว่าก็เอากันกันยุงมาอยู่
ว้า
โอ้โคตรงามเลยบรรยากาศแม่งโคตรดีอะ ชิลแห้งอะ แนะนำให้มาด้วยครับ อ่าผาอิหยังก็
เออ บ่รู้
ชมผาคาเฟ่เอออยู่ ภูผาม่าน มันมีหลายร้านครับพุ่นร้านทางพุ่นก็มี อ่านู่นไกลๆมันติดกับผาเนี่ยนะครับนี่ตื่นเช้ามานี่ผมว่าบรรยากาศดีแห้งเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งมื้ออื่น มันนี่ก็ชิวๆครับ คืนนี้ก็ตั้งเต็นท์ เฮ็ดแก้วกินเบาๆเครื่องดื่มเย็นๆจักแก้วโอเคเลย ของแท้ครับ
โอ้ เฮ็ดหน้าหัวหายค่ะ
เฮ้ย โอเค
ไปไปไป
แกงไม่พลาดเลย <coughs> น้ำตาลบ่ต้องมั่งมาแรงนี่ออกทีมเลยเฮา <laughs> เย็นเฉียบ โอ้ของแท้ครับ อีหลี จังหน่อยเดี๋ยวสิหาออกไปซื้อแนวกินหม่องซื้อแนวกินก็บ่ไกลครับมันมีหลายหม่องแล้วแต่เฮาสิไปซื้อ แต่ว่าขี่รถมาประมาณเก้าโลถึงสิบโลแหละมันสิมีตลาดนัดอยู่ บ้านอีหยังนี่แหละเดี๋ยวผมสิไปหาเบิ่งแนวกินก่อน
สวิตช์มันเปิดไว้แล้ว
ส่วนนั้น
เอาถ่านใส่
เครื่องดื่มร้านพวกไอ้เคี่ยวกับพวกอันน้ำกำแข็งมันก็มีอยู่ไกลครับประมาณโลสองโลก็ออกไปในหมู่บ้านก็มีอยู่ บรรยากาศดีแฮง บ่ได้หนาวบ่บ่ได้ร้อนปานใดนะครับเพราะว่าขนาดแดดแห้งๆนี่ประมาณช่วงนี้ประมาณบ่ายสองบ่ายสามนี่ก็ยังเย็นอยู่ พื้นที่ถือว่าแบบ โล่งโปร่งสบายแฮงไฟมันติดบ่น้อง บ่
ต้องเอาถ่าน
ฮะ
ต้องเอาถ่านอีกอันนี้ใส่ถ่านที่ซื้อมาใหม่อันนี้ถ่านเก่า
อ๋อ แต่ว่าหันมากับคู่รักนี่ก็สิเป็นได้ได้ฟีลอีหลีครับ พากันมาโลดดี ช่วงนี้มันหน้าหนาวแล้วเดี๋ยวเราก็
อันนั้นยืมแว่นใส่นะ
นั่นบ่
อยู่เทิงหัวอ้าย
อ๋อ <laughs> โอเคเอา ช่วงนี้ก็มันเข้าหน้าหนาวแล้วเราก็มาเที่ยวได้ครับบรรยากาศช่วงนี้ก็อย่าไปท่าว่าเงินมันน้อยหรือว่าบ่มีเวลาครับมาโลดมีเวลามื้อสองมื้อก็มาโลดครับเงินก็บ่ได้ใช้หลายครับตีไปทริปละพันก็โอเคแล้วครับค่าอยู่ค่ากิน สิไปท่าท่าเฒ่าท่ารวยมันก็บ่บ่บ่ได้ครับซุมื้อนี้มันชีวิตมันก็ต้องพักผ่อนนะครับเสพความสุขไปก่อน อีหลี อย่าเชื่อผมหลาย โอเคครับเรื่อยๆมื้อนี้ นะ มันสิย้อนแสง
พออยากถ่ายยอด
เอาบ่ โอเค Let's go baby สาวสาวตัวเต็มจริงๆอ่ะ
นี่ก็จะเป็นเบื้องหลังนะครับ
ไอ้นนท์ถ่ายให้เบิร์ดฟังหน่อยนะ
โอเค
บ่ต้องแอคท่าได้ปะ
โอเคครับ
ได้ปะ
เดี๋ยวมันบันทึกอัตโนมัติแมนเรากดอีกทีนึงก็ที่ปิด
มันก็มันบันทึก
แมน โอเคเด้อ หนึ่งสองสามเออหันหน้าไปพวกเนี้ยถือแล้ว เดี๋ยวจะเห็น
อันไหนก็ได้
ฮีหมอย
หนึ่ง
พี่เนี่ย
สองสาม สวยป่ะ
วัยรุ่นโคราชครับเจดโด
ได้ป่ะ ได้อยู่นะ เห็นดากไงเห็นดาก
ไอ้นั่นน่ะจะมี
โอเค
ซีฟู้ด
ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดสดแล้วครับเนี่ยเทศบาล ตำบลภูผาม่าน ตลาด
ว่าต้องซื้อเขาป่ะ
ซื้อของเออซื้อของน้องก็ได้ ฮอตตลาดแล้วครับตอนนี้
เจ้าอันมา
ข้าวเจ้าก็ได้ หาเบิ่งพักก่อนก็ได้
เดี๋ยวเลย จะทำอะไร ทางเข้าครับ
เบิ่งพักก่อนทำกันครับ
กินลาดเผาป่ะ
ฮะ มันคืออย่างก็นี่เรียกว่าพริกสดเนี่ย มันมาอยู่ใกล้ๆหมองแคมป์มาตอนนี้ตลาดพอดี เอาอย่างเบิ่งของกันครับ
เอ๊ะที่ไหนครับ มัดจะบาทครับ
หมองแคมป์ก็อยู่ใกล้ๆนะครับมีตลาดอยู่ใกล้ๆอยู่มีตลาดสดแล้วก็ ของซื้อของขายเต็มเลยครับเนี่ย มื้อนี้อาจจะเป็นวันค่อนข้างที่เป็นวันทำงานครับคนก็เลยบ่ค่อยหลาย โอ้ผักสด พอบ่ เอาเลย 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 เดี๋ยวเราออกไปก่อนกะเพราเลย
กะเพราได้
โอเคครับ
ถึงไม่ได้นี่
ผักพริกอ่ะ ต้นหอมผักชีอะไร
อะไรครับ
ต้นหอมผักชีนั่นนัดจดไปเลยได้จักบาทเอาเลย
รวม รวม
ผักพริกอะไรบ่ ผักพริก
เอาไป
อ๋อโอเค
ผัดกะเพรา
กับเขาให้กับเขา
อะไร
นั่ง
พี่เอาไป
นั่นไง
มึงมือเดียว
พริกสดพริกสด
เออนี่เลยช่วยเดียว
ผัดกะเพราสดใส่พริก
เออ
ก็บาทเนี่ยแม่
เออเอาเลย
ถือไว้
ยี่สิบบาทได้ไรเด้อเออ
บ้าน
อ๋อสิบบาท
อะไรวะครับ
มันใส่ต้มไก่นั่นเลย
เอาเอาเอายี่สิบเลยครับ
เอายี่สิบนี่เลย
มะเขือเทศใส่บ่ต้มแบบบานๆเออ
ถือกว่าบาทเท่าไหร่
จะไปใส่เห็ดใส่เหมือน เห็ด
ใช่ก็ครับ
ใส่ กินแซ่บไปเลยเอาปะ
ก็บาทคนไทยไทยเป็นโล
ใส่เป็นโลปะ
นี่คือเป็นแบบ
ขอบคุณจ้า
ต้องไปล้าง
เออเขาบอกเอาไปเอาไปย่างไปก่อนย่างไปพูดก่อนก็ได้ จักบาทเขียนไปได้ จะได้ไปหารกัน โอเค โอ้โทษ
โอ้ยยังชุดต้มยำ
ต้มยำไม่ใช่อย่างไรเออชุดต้มยำเลย
ใครรู้
นี่แต่ไข่
ตะไคร้บ่มีลูก
อันนี้ก็ได้
ถ้าถ้าสองห่อนะแถมนี่ แถม
อันนี้อันนี้ปรุงแล้วป่ะครับ
อันนี้ก็กินได้จ้า
อ๋อเป็นขวดเพิ่นเพิ่นขัวมาแล้วป่ะครับ
จ้ะอันนี้อันนี้ปรุงแล้วนะคั่วแล้วลูกเนี่ยคั่วแล้วอันนี้
อันนี้อันนี้ท่านขัวมาครับ
เบอร์จ้า
อ๋อ
ท่านคั่วก็กินได้ลูก
เอาอันขัวป่ะ
เอาอันขัว
เอาอันขัวก็ได้ครับ เอาอันขัวนะครับเอาเจียนขัวที่กิน
สองอันแล้วลูกเอามาสองอัน
เพราะว่า
สองอย่าง
เอาแล้วไปขัวมันเอาที่ขัวแล้วนะครับ มันจะกินง่าย
ผมชอบ
บ่มาห้องนี่กันเลย
เอากี่จานลูกเอากี่จาน
จานได้แบบครับ
จานละห้าสิบลูก
เอาจานนะครับผม ดักแก่ดักแก่
ดักเด้ดักเด้
อ่าเอาสองชุดก็ได้
พริกละ พริกถุงเท่าไหร่
พ่อบอกพริกทำนั่น แล้วก็ข้าวคั่ว โอเค
ถุงละสิบ
ถุงละสิบ สองถุง โอเคเอาเลย แล้วก็ผักน้ำบ่ผักเอาผักยังไปกับ
นะครับ
กินกับลาบ
อ๋อคือ
ต้นหอมเอาไหม
ไข่เพิ่งเอา
ผักนี่บ่สลัดบ่
อันเป็นสามสิบใช่ไหมครับ
เอาเลย เพื่อจะพักได้ไปเก็บ
นี่ก็ได้เอาไปสักชุดหนึ่งหมดเลย
สลัดนี่บ่
หืม
อืม ไก่ทอดสด เขาก็มีครับ
เด็กเจ็ดสิบอยู่ไหนอะทำไม
ขายขายจังใดครับ
อันนี้สามสิบบาทอันนี้เอาเท่าไหร่ก็ได้
อ๋อนี่เท่าไหร่เลยเอาอันนี้หกสิบครับ
โอนได้ป่ะครับ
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 อ๋อเดี๋ยวโอนเงินสดกันนี่ ได้ครับแม่เอาเลยครับอันนี้ห้าสิบบาท อันนี้สามลูกสิบบาทเนาะครับแม่ เอา เอาสามสิบครับ แม่ครับ
ร่วมกันบ่นะ
เอารวมเลยครับแม่ แม่ มันเป็นตัว ไปซื้อปลาหมึกป่ะ
ปิ้งปลาอยากกินปิ้งปลา
อ๋อ
ไม่เหี่ยวก็ไหม
เอหมอเปิดร้านครับ แม่ใจดีแถมไม่พร้อม มาเลยครับที่ตลาด
อย่างเดียวอ่ะ
โอเคครับ นี่ครับแม่
เต็มไม่เต็มไม่ได้ที่เหรอ
ขอบคุณครับ ครับขายดีครับ
มันบ่กินนะ เอาให้กินมันบ่กิน
โอเค
กินของหวานก่อนกินเขาเลย
โอเคตลาดนี่ครับ มีร้านนี้ด้วยนะครับทุกคน เป็นร้านขายพวกอาหารสดมีทุกอย่างเลยพวก ไม่จะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่ไส้กรอกทุกชิ้นของพวกเกี่ยวกับทำแคมป์มีเบิดเลย เนี่ย โอเคไปเข้าไป โอ้ไหนเลย ฮอน เข้าไปซื้ออย่างก็ มันกินบักซินป่ะ คำนวณมาได้นัด <laughs> จักบาทแล้ว ที่จริงก็มาซื้อนี่ก็ได้ ไอ้ที่ว่าไทยกระทะหัว ห้องสีเฮดเตอร์อัน คุณเอ ไอ
จะใส่เป็นเบคอนไอเบเบคอนหรือว่าไอ้หมูยอ
<laughs> หมูย่อกันเลยวะ
เบคอน
เบคอน มันสิมีอยู่ปะ
นั่นเลยเนาะ
นี่เด้หมูยอ เนยห่อมาปะวะ
ได้แล้ว
บ่ห่อ
มันอยู่ในถุงเครื่องครัวปะ
บ่มันอยู่ในอันท็อปฟิต
ตอนเนี้ย
แมน
อยู่ในกล่องน่ะมีบ่
ไม่กองบ่
โทษครับ
โทษถามภาษาตัวนี้กองอยู่ในหันละ ชิบหายแล้ว <laughs> ซื้อตั้งบักหลายบาท
ไม่อยู่จักอยู่บ่
ไม่อยู่ นอกจากอยู่นั่น ตายกลังอยู่เด้
กล้องเจ้าอยู่ไส
กองอยู่ข้างเต็นท์เอาเลยแมนอยู่หมอง
ไอ้เบิ่งของในกล่องของไอ้นนท์เนี่ยอยู่ข้างเต็นท์
ชิบหายแล้วครับลืม น้ำจิ้มห้าน้ำจิ้มห้าได้
กล่องนี่ กล่องที่เรียงแบบ
น้ำจิ้มลูกชิ้น
เปิดกล่องว่าเบิ่ง
กล้องสีเขียวๆขาวๆ
เหนื่อยไม่เหนื่อย
ของหลายเลย จักบาทปะ เอาเป็นหมูย่อปะ โอเคหมูย่อกันเลย ทั้งไงทั้งยาว
โอ้ยถือนี้มันเขาสิว่าน่าจะ
เออ
เอาบ่มี
ฮะ
อันนี้หน่อย เบิ่งดีไป
แค่เขาได้ออกก่อนเนยออกมาป่าวะ
ก่อนเนยได้ออกมาบ่
<laughs> นี่ในช่องปิดเขาจำได้อยู่
ผมเปิดเบิ่งก็บ่เห็นเลย
แต่ว่านี่ให้ผู้สาวนัดเบิ่งอยู่นี่
แต่ผมเก็บก็เป็นไส้กรอกสดบ่มี
เก็บได้ซุ่มไก่
หึ นี่จะใส่กล่องมา
หั่นออกมาคืออยู่ในกล่องนั่นหมดเลย
แมนหันออกมาในของของที่อยู่ในช่องฟิตจะอยู่ในกล่องนั้นเบิด
บ่มีเลยสิ บ่มีมีขุนเชียงโครงไก่ บ่มี
เออ
เท่านั้น
กิน
บ่มี
ซื้อมาอีกบ่ อยู่ในอยู่ในถุงข้างๆบ่มีบ่ถุงมันสิมีถุงเลยเครื่องครัวอีก
ตรงทางตัวมีว่ายังดีมันเป็นก้อนสี่เหลี่ยม
เหลืองๆเออ คล้ายๆกล่องคานออะ
นี่ไง
บ่มีก็อ้าวโอเค เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว นี่ครับ ถ้า ใส่ฤดูครับมาเป็นโฆษณาให้ได้เลยครับ เนย ซื้อนักกินเพิ่มครับ น้ำ ไข่ไก่ ผู้ใดที่มาแคมป์อยู่ อ่าผา อะไรวะผาชมวิวเออผาชมวิวคาเฟ่ น่ากินในร้านขายน่ากินของครับอาหารสดอาหารทะเลมาได้ เครื่องปอกเครื่องปรุงมีครบครับ
ผู้ใดมีแนวสั่งออกมาสั่งก่อนได้
นี่ โอเค อันนี้ก็มาซื้อเสบียงเพิ่มครับ หกร้อยแปดสิบ ใช่ ถ้าสิงห์เหรอครับ
สิงก็เยอะเนาะ
ตอนนี้เรามาซื้อเครื่องดื่มครับเครื่องเครื่องมึนเมา ร้านค้าร้านอะไรเยอะร้อยแปดเบิ่งก่อนหกร้อยแปดสิบ ก็น่าจะได้ลองมือให้เราถามเอง
คิดราคาเบียร์ทีนี้ แต่สิ่งเจ็ดร้อย
อืม แต่ว่าต้องทำ เจ็ดร้อยหกสิบบาท
เอาอย่าง
เอาลิโอก็ได้
ลีโอ
เอาลิเอาลิโอก็ได้ครับแม่
จ้ะ
ลิโอลังหนึ่งครับแล้วก็มีน้ำอัดลมป่ะครับ
น้ำมันรวมแบบไหนอัน
แบบขวดใหญ่ครับ
อันนั้นอะไร
อ่าโค้ก พวกโค้กพวกเป๊ปซี่พวกน้ำสีครับ เอาเดี๋ยว นี่นี่นี่อยู่นี่น้อง อ๋ออันนี้ลีโอ ไม่อยากซอยแม่มัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมายกตรงนี้
โอเค น้องยกลีโอได้ ของมึนเมา
แล้วก็เอา
น้ำอัดลมเดี๋ยวผม
น้ำอัดลมเอากี่อย่าง
ขวดขวดจักบาทครับแม่
สามสิบ
ทุกทุกทุกอันเลยป่ะครับ
จ้ะ
สองสามสิบบาท โอเคอันนี้ลีโอไปแล้วหนึ่งลังเอาไปไว้บนโต๊ะก่อนก็ได้ในห้องเหลือน้ำหกสามสิบบาท สี่สิบอันนี้หก อ๋ออันนี้ก็ได้ครับกับอันนี้
เหมือนกัน
อ๋อโอเคครับ อารมณ์พอปะ น้ำแข็ง
แข็งทำอะไร
น้ำแข็ง เอายี่สิบบาทครับ แม่
ใส่ทุ่งไปนี่มีกล้องมีทั้งใส่บ่
ไม่มี
ไม่บ่บ่มีครับแม่
ครับ
พอปะล่ะ
เป็นไผ่ หกร้อยแปดสิบ
บ่มี โอเค
สิบบาท
เดี๋ยว วันแห่งการใช้ตังค์ครับทุกคน หมดตังค์กี่บาทแล้วครับ
แค่นี้แหละครับ
นี่แหละครับ การออกมาทริปก็ต้องเสียเงินสักหน่อย
เจ็ดร้อยแปดสิบบาทโอ้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
พอปะ
ไม่
โอเค ก่อนนิดหน่อยเด้ผมมีด้วยบาท เดี๋ยวเรามีบาทเนี่ย ฮะ ของเขามีอยู่แต่ว่าเด็กหน่อยผมมีเด้ เออเขากับมีกัน ถามมึงดู ผมไม่ก่อนอยู่
นี่คือก่อนมัน ยังไง
ผมมีสอนกินลำบากกันเด้ ห่อมาแค่ชุดเดียวเด้ สอน ที่พูดเลย
เขาที่นี่บ่วะร้านคาเฟ่
เออลองถามมาก่อน
เขา
โอ้แต่เขาบอกว่าบ่มีอะไรให้เลย นี่ก่อน
เขาขายของ
ขายแต่อุปกรณ์ขายแต่เขาข่าวขายอยู่วะ ว่า บรรยากาศกำลังดี
ไอ้ถุงเหมือนแต่เติมร้อยนึงมัน มีกี่ขีด
สี่ขีด
สี่ขีดสี่สองลิตรกว่า กับสามลิตร
โอ้ชุบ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 อู้ เอโอ้
ไปประมาณสองลิตร
สองลิตรป่ะ
ประมาณ
โคตรสวยเลย ลูกอ่ะ สุดยอดครับสุดยอด ทาง หลุมใหญ่เลย ชุบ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  รถโคตรนิ่ม โอ้ย ชุบชุบชุบ ขายที่ดินขายที่ดิน โอเค ถึงบ้านเราคืนนี้แล้ว เจอแล้วชมผาคาเฟ่ อืมบรรยากาศ แต่ก็มีคนมาเบิ่งอยู่เด้อล่ะ อาหารว่างอยู่เด้ ลานกางเต็นท์ถ่ายภาพเชิญด้านใน แดดเบิดแล้วตอนนี้ อ๋อเจ้าดังไฟได้อยู่ตอนนี้เนาะ อืม โอ้บ่ธรรมดาเลยเขามีรถเนาะไปสอง สาวต้องเปิดไฟเหรอ โอเค
จับเสือตัวนี้
จับเสือเนี่ยโอ้ออกแล้วออกแล้ว สุดจัดครับของแท้อีหลี ของแท้
พากันไปหาเด็กมาแม่นบ่นานมาคัก
แม่นแบตเบิดแล้วเห็นบ่ แบตเบิดแล้วเถอะวะ โอเคกางของลงเลย เออ ไปนั่งมีหยังบ่ โอ้ของเต็ม รถบรรทุกอีหลีวะบรรทุกแนวกิน นี่ ฮะ นี่วะ
ถือไปกินข้างนอกนะ
นี่วะ
ซ้ำขวดหนึ่งเลย
อีหลี ฮะนี่วะอีหลีวะ ฮะอีหลีวะน้อง
บ่มันติดเสียงมันเนี่ย
มีหลายสเต็ปบ่ ไฟมันทานมันอ่อนหรือเปล่า อืม